ข้างซ้ายนะครับ ดังปกติไม่จีไม่ฮัม ไม่จีไม่ฮัมนะครับ ข้างซ้าย พัดลมระบายอากาศห้าตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพัดลมเป่า heatsink ของ Switching เพราะว่า มันไม่มีพื้นที่ใส่นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใส่ด้านบนนะครับ เพื่อความทนทานนะครับ จะได้เหนียวๆ แล้วก็พัดลมระบายอากาศของ heatsink Class D นะครับ ตัวนี้ Class D มีป้องกันสายช็อตนะครับ เฟส MOSFET เป็น สี่สามสามสอง นะครับ รองรับโหลด สองจุดหกหก โอห์มนะครับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละสามดอกนะครับ ขนาดขนาดแท่น สอง ยู ลึก ยี่สิบ นิ้วนะครับ อ่า น้ำหนักรวมๆประมาณ ประมาณ สิบหก กิโลนะครับ <coughs> ก็ตัวนี้ไฟเลี้ยงบวกลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มีป้องกันสายช็อต แล้วก็มีป้องกันลำโพงด้วยนะครับ balance input ในตัวนะครับ Class D มี balance input ในตัว ก็เลยไม่ได้ใส่ข้างนอกนะครับ เพราะว่าข้างในตัว Class D มันมี balance อยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ความร้อนต่ำครับ ให้กำลังสูงนะครับ เหลือเซต วี ยู นะครับ เดี๋ยวก็จะ test กำลังงาน ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็เซต วี ยู นะครับ โอเคมาอ่ะ ย้ายมาข้างขวา มาลองดูซิข้างขวาดังเหมือนกันหรือเปล่า โอเค ไป โอเค จบแบบเท่ๆครับ เหลือ test แล้วก็ตั้ง วี ยู แล้วก็ปิดฝาส่งงานครับ จัดไปครับ จัดไป